รู้รักสามัคคีเพื่อนพ้องน้องพี่ ร่วมกันทำดี ถวายในหลวง รู้รักรู้อภัย คนไทยทั้งปวง เรารักในหลวงรู้รักสามัคคี
ถ้าท่านปฏิบัติหน้าที่ได้ด้วยดี สมกับความรับผิดชอบที่มีแล้ว ผลงานของท่านก็จะอำนวยประโยชน์แก่ประเทศชาติโดยตรง และทุกท่านก็จะภูมิใจได้เต็มที่ ทั้งในการรักษาหน้าที่ และการรักษาคำสัตย์ปฏิญาณ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่นายทหารนายตำรวจชั้นนายพล ในการถวายสัตย์ปฏิญาณ เมื่อ 23 มีนาคม 2565
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดี เป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็ยากในนี้ จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมาก มายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักสามัคคี ทำความดีเพื่อแผ่นดินนะครับผมบุญฤทธิ์ ฉิมพิมล
ดิฉันสุภาพรแสนสุขค่ะ
ครับเราสองคนร่วมกันดำเนินรายการครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 29 มีนาคม 2565 นะครับเราเริ่มด้วยข่าว นะครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับทุกหมู่เหล่านะครับเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับพร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ณ โรงพยาบาลศิริราชนะครับกรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้ครับวันพุธที่ 30 มีนาคม 2565 เวลา 17 นาฬิกา นะครับทั้งนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาด ของโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ แล้วก็ ในช่วงนี้นะครับ สำนักพระราชวังนะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชน ลงนามถวายพระพรนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารีนะครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายนผ่านระบบออนไลน์นะครับที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ นะครับก็สามารถที่จะลง นามถวายพรได้นะครับระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 เมษายน 2565 นะครับซึ่งในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารีนะครับ ในส่วนของกองทัพบกนะครับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับก็ได้จัดให้มีพิธีบรรพชาอุปสมบทนักเรียนนายร้อยนะครับพร้อมด้วยกำลังพลและครอบครัวจำนวน 155 คนนะครับที่ วัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครนะครับในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันครับ 30 มีนาคม 2515 นะครับเวลา 9 นาฬิกานะครับหลังจากนั้นก็จะอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารจนกระทั่งถึงวันที่ 11 เมษายน หลังจากนั้น 12 ถึง 20 เมษายนก็จะเดินทางไปศึกษาพระธรรมวินัยและก็ปฏิบัติธรรมที่วัดยานสังวราราม อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับแล้วก็จะทำการลาสิกขาวันที่ 22 เมษายน นะครับอันนี้คือกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามราชกุมารีนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับสำหรับด้าน สภาพภูมิอากาศครับคุณสุภาพรเป็นอย่าง
ค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ได้กล่าวว่าระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 มีนาคมนี้นะคะความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งแล้วก็มีพายุฝนฟ้าคะนองในระยะแรกหลังจากนั้นนะคะอุณหภูมิก็จะลดลงค่ะโดยเริ่มทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะในช่วงนี้ให้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าค่ะที่อาจจะเกิดขึ้นได้แล้วก็รักษาสุขภาพจากอากาศที่เย็นลงในช่วงนี้ด้วยค่ะ
นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของกิจกรรมที่กองทัพบกดำเนินการนะครับก็คือในส่วนของกองทัพภาคที่3นะครับได้ปฏิบัติตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับก็คือการนำยุทโธปกรณ์ของกองทัพนะครับมาปรับใช้ให้ เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับโดยได้ มุ่งเน้นนะครับในเรื่องของ ความปลอดภัยแล้วก็ การฝึกของบุคลากรนะครับให้มีความชำนาญนะครับโดยได้ จัดให้มีการ ฝึกอบรมและฝึกทบทวนการปฏิบัตินะครับในเรื่องนี้นะครับโดยกองทัพบกนะครับอนุมัติให้ โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับในฐานะที่เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของกองทัพภาคที่3นะครับได้เป็นผู้นำในการจัดอบรมในครั้งนี้นะครับก็เป็นการจัดอบรมและก็ฝึกทบทวนเกี่ยวกับการส่งต่อผู้ป่วยวิกฤตและฉุกเฉินโดยอากาศยาน ให้กับชุดแพทย์ทหาร เผชิญเหตุฉุกเฉินนะครับแล้วก็ ร่วมกับ โรงพยาบาลในพื้นที่นะครับซึ่งประกอบด้วยโรงพยาบาลค่ายวชิรปราการนะครับจังหวัดตากโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์โรงพยาบาลค่ายพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขก็คือโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกนะครับซึ่งก็การปฏิบัติก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สืบเนื่องจากการ ฝึกทบทวนในครั้งนี้นะครับในส่วนของกองทัพภาคที่3นะครับ โดยกองทัพบกนะครับโดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้รับการร้องขอนะครับว่าให้ส่งป่วยทางอากาศยานนะครับก็ได้ร่วมมือกับ สาธารณสุขนะครับและก็สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ก็ได้มอบหมายให้ ในส่วนของ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่7นะครับได้จัดอากาศยานสนับสนุนส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน ซึ่งก็ได้แก่ชุดปฏิบัติการบินทหารบกนะครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่7ได้จัดอากาศยาน เฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบ212จำนวน1เครื่องนะครับพร้อมกับทีมแพทย์ฉุกเฉินหรือว่า Sky Doctor นะครับจากโรงพยาบาลศรีสังวาลนะครับเพื่อทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินจำนวน1รายครับก็คือนายสุรชัยแก้วโกมลรัตน์นะครับอายุ18ปีนะครับจากหมู่บ้านห้วยรินนะครับอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่เกิดภาวะเลือดออกในสมองนะครับก็ทำการเคลื่อนย้ายจาก สนามหอชั่วคราวครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่36อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปยังสนามหอชั่วคราวของกองพลทหารราบที่7อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็แล้วก็ส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะครับก็ใช้เวลาในการเดินทาง50นาทีครับก็ทำให้ผู้ป่วยนะครับได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านบอกว่า ภารกิจสำคัญของกองทัพบกก็คือสามารถทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่สำคัญครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่7กองกำลังนเรศวรศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่3และก็ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกโอกาสนะครับและก็ตลอด 24 ชั่วโมงครับคุณสุภาพรครับ
ค่ะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะก็ยังคงดำเนินการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ที่ประสบกับวาตภัยอย่างต่อเนื่องนะคะในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2นะคะทางจังหวัดยโสธรกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่16ค่ะก็ได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ของอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะคะซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเมื่อวันที่27มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งมีจำนวน4หลังคาเรือนด้วยกันนะคะก็มีการซ่อมแซมหลังคาบ้านนะคะที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักนอกจากนี้ยังมีคอกสัตว์เลี้ยงนะคะของเกษตรกรค่ะรวมถึงในขณะนี้ก็ยังอยู่ระหว่างซ่อมแซมให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดนะคะแล้วก็ที่อำเภอ จังหวัดสุรินทร์ค่ะทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่25นะคะก็ได้ร่วมกับพี่น้องประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ดำเนินการเก็บสิ่งของบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อนในวันที่27มีนาคมที่ผ่านมาเช่นเดียวกันค่ะในพื้นที่ของอำเภอตากูกอำเภอขออภัยนะคะในพื้นที่ของตำบลตากูกแล้วก็ตำบลปราสาททองจังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งมีพี่น้องประชาชนนะคะบ้านเรือนได้รับความเสียหายจำนวน40ครัวเรือนค่ะซึ่งก็ได้ดำเนินการร่วมกันเก็บสิ่งของในบ้านที่ได้รับความเสียหายให้เรียบร้อยแล้วก็จะมีการดำเนินการซ่อมแซมในลำดับต่อไปด้วยค่ะ
ครับก็ในช่วงนี้นะครับเรามาติดตามการปฏิบัติงานนะครับในส่วนของกองทัพภาคที่3นะครับโดยคุณกาญจนาเกตทองมามีรายงานครับ
ขอบคุณค่ะ กองทัพภาคที่ 3 มอบหน่วยป้องกันชายแดนเตรียมรับผลกระทบจากสถานการณ์สู้รบโดยเฉพาะ 4 จังหวัดของภาคเหนือ พลโทอภิเชษฐ์ ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่ 3 ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 เปิดเผยว่าจากนี้ไปสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนน่าจะมีความรุนแรงมากขึ้นภายหลังจากที่ผู้นำสูงสุดทางทหารสหภาพเมียนมาประกาศไม่เจรจาและไม่ยอมแพ้พร้อมทำสงครามทุกรูปแบบกับกองกำลังชนกลุ่มน้อยตามแนวชายแดนทำให้เป็นผลต่อเนื่องในระยะต่อไปถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีการประกาศหยุดยิงและเจรจาดังนั้นทุกหน่วยที่ดูแลชายแดนต้องติดตามสถานการณ์เพื่อประเมินสถานการณ์รวมทั้งเตรียมการรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการสู้รบของทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะด้านจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายซึ่งจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนขอให้ประเมินสถานการณ์ไว้ นอกจากนี้ในการตอบโต้อาวุธฝ่ายตรงข้ามที่ตกในเขตไทยจะมีข้อจำกัดมากขึ้นโดยให้ใช้วิธีการประท้วงโดยแจ้งให้รู้ว่าการสู้รบดังกล่าวมีผลต่อประเทศไทยก่อนที่จะใช้กระสุนควันยิงเตือนอย่างทุกๆครั้งดังนั้นขอให้หน่วยได้มีการวางแผนและปฏิบัติตามยกเว้นถ้าสถานการณ์รุนแรงให้แจ้งผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นทั้งนี้ขอให้ปฏิบัติตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกและรัฐบาลอย่างเคร่งครัด
คือเมื่อวานเนี้ยมีพิธีสวนสนามเนื่องในวันกองทัพเมียนมานะครับซึ่งพลเอกอาวุโสมินอองไหลเป็นประธานเองนะครับแล้วก็ ถ้าฟังกองข่าวสรุปนะครับก็ ตัวท่านได้ประกาศว่ากองทัพจะไม่เจรจาและจะไม่ยอมแพ้ทุกกลุ่ม ที่เป็นปฏิปักษ์กับรัฐบาลเมียนมานะครับจนกว่าจะสิ้นสุดเพราะนั้นจากตรงนี้เป็นการประกาศต่อกองทัพเนี่ยเพราะนั้นจะเห็นว่าถ้ากองทัพจะต้องปฏิบัติการตามนโยบายของผู้นำคาดว่าสถานการณ์บริเวณในชายแดนเราจะรุนแรงขึ้นนะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นมีการประกาศหยุดยิงมีการประกาศเจรจาอะไรต่างๆเมื่อวานนี้มีการประกาศต่อหน้าแถวทหารและคิดว่ามันน่าจะเป็นผลต่อเนื่องถัดมาในห่วงระยะเวลาต่อไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำในห่วงระยะเวลาต่อไปก็คือการติดตามสถานการณ์ แล้วก็ประเมินสถานการณ์รวมทั้งเตรียมการ ที่จะรับผลกระทบนะครับทั้งพื้นที่ตั้งแต่ตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนก็ขอให้ไปประมาณสถานการณ์ไว้ การตอบโต้ อาวุธฝ่ายตรงข้ามที่มาตกในเขตไทยเราจะมีข้อจำกัดมากขึ้นนะครับก็คือให้หาวิธีการประท้วงโดยแจ้งเขากลับไปว่าการปฏิบัติการเขามีผลกระทบต่อประเทศไทยก่อนที่จะใช้ กระสุนควันยิงเตือนเหมือนทุกๆครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นคำสั่งการมาก็ขอให้หน่วยไปวางแผนเตรียมปฏิบัติตามที่ว่านี้ด้วยนะครับยกเว้นว่ากรณีที่มันเกิด หลายๆนัดเข้ามาติดๆกันก็ขอให้แจ้ง
นอกจากนี้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ขอให้เตรียมจัดกำลังเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางกลับบ้านตามเส้นทางสำคัญต่างๆ กาญจนาเกตทองมารายงานจากกองทัพภาคที่ 3 ค่ะ
ค่ะและยังอยู่ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่3นะคะในเรื่องของการป้องกันไฟป่าค่ะทางมณฑลทหารบกที่34นะคะก็ได้ร่วมกับผู้นำชุมชนในหมู่บ้านนะคะดำเนินการนะคะรณรงค์ป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่ของตำบลจำป่าหวายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะมณฑลทหารบกที่310นะคะก็ได้ร่วมกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านะคะเดินลาดตระเวนป้องกันการเกิดไฟป่าในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนั่นเองค่ะ
นะครับแล้วก็มาถึงข่าวเมื่อเช้านี้นะครับกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับได้จัดพิธีส่งกำลังพลนะครับกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่3นะครับในการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพณสาธารณรัฐเซาท์ซูดานนะครับที่กรมการทหารช่างนะครับซึ่งกำลังพลรวมทั้งสิ้นนะครับ 173 นาย ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการ กักตัวนะครับตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 28 มีนาคมนะครับแล้วก็วันนี้ก็มา ทำพิธีนะครับทั้งนี้ก็ต้องขอความร่วมมือนะครับงดการเชิญญาตินะครับมาร่วมพิธีเมื่อเช้านี้นะครับโดยมีท่านพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์นะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เป็นประธาน หลังจากวันนี้แล้วนะครับก็จะแบ่งกำลังพลเป็น2ชุดนะครับชุดแรก137นายนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการกักตัวนะครับก่อนที่จะเดินทางไป ปฏิบัติภารกิจหน้าโรงแรมนนทบุรีพาเลสนะครับแล้วก็ชุดที่2ก็จะ ได้ปฏิบัติในห้วงต่อไปนะครับอันนี้คือกำลังพลที่ไป รักษาสันติภาพนะครับที่สาธารณรัฐเซาท์ซูดานนะครับ ครับในช่วงนี้นะครับเราพักสักครู่หนึ่งครับก่อนที่จะมาติดตามในช่วงต่อไปของรายการครับ
กองทัพบกพร้อมเคียงข้างช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกสถานการณ์
ทหารของประชาชนพร้อมดูแลช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์โดยหน้าร้อนนี้กองทัพบกร่วมมือกับบริษัทปตท.
โดยในช่วงฝนทิ้งช่วงและเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อน หน่วยทหารในทุกกองทัพภาคพร้อมแจกจ่ายน้ำบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน
จำกัดมหาชนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการประปาส่วนภูมิภาคและกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเดินหน้าโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งปี
ประสบกับภัยแล้งติดต่อหน่วยทหารใกล้บ้านพร้อมให้การช่วยเหลือทันที กองทัพบกเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
2565 เข้าแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่ขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้ โดยขอรับการช่วยเหลือได้จากหน่วยทหารใกล้บ้าน ตลอด 24 ชั่วโมงขอให้แจ้งมาจะไปหาในทันที กองทัพบกพร้อมเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
เพื่อนผ่านชายชาญ ทหารกล้า แดนไกล
ได้เวลาแล้วสำหรับชายไทยในการรับใช้ชาติ 1-20 เมษายนนี้กองทัพบกทำการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการเชิญชวนชายไทยอายุ 21 ปีและ 22-29 ปีเข้ารับการตรวจเลือกตามหมายเรียกทหารกองประจำการจะได้รับเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนสวัสดิการในการรักษาพยาบาลมีโควต้าสู่นักเรียนนายสิบสูงมากต่อยอดสู่นักเรียนเตรียมทหารตามคุณสมบัติหนึ่งในหน้าที่ชายไทยคือการรับใช้ชาติเตรียมเอกสารให้ครบแล้วตบเท้าเข้ารับการตรวจเลือก
เกิดมา ใช่อื่นเพื่อผืนดินไทย เราคือทหารกล้า ของพระมหากษัตริย์
ทหารพร้อมเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนในทุกโอกาสเราเป็นยามเฝ้าชายแดนส่งน้ำในยามหน้าแล้งส่งอาหารในยามน้ำท่วมส่งยาในสถานการณ์โควิด -19 เข้าซ่อมแซมบ้านเรือนเมื่อเกิดวาตภัย การดูแลช่วยเหลือประชาชนคือความภาคภูมิใจอย่างที่สุด เรา ทหารของประชาชน
เราคือทหารของแผ่นดิน
ครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับเรามีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับจากท่านศาสตราจารย์ดร.ชัยยายิ้มวิไลครับนักวิชาการและสื่อสารมวลชนครับตอนนี้ท่านอาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณบุญฤทธิ์คุณสุภาพรและท่านผู้ฟังครับก็ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคมนะครับสัปดาห์หน้าก็จะเป็นเดือนเมษายนก็พอถึงเดือนเมษายนก็เทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้น่าจะมีการพิจารณาถึงเรื่องประเพณีสงกรานต์เนี่ยนะครับ
ครับ
ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกุลวันนี้ลาประชุมเพราะว่าไปฉีดวัคซีนบูสเตอร์เข็มที่ 4 นะครับอย่างไรก็ตามก็มีคอมเมนต์จากท่านบอกว่าประเพณีการจะ ใช้พิธีสงกรานต์ในเรื่องการสาดน้ำเนี่ยอาจจะพิจารณาว่าอาจจะไม่มีแต่ก็อยู่ที่การพิจารณากันนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามพี่น้องประชาชนก็บอกว่าไม่ได้เล่นพิธีสงกรานต์สาดน้ำกันมาแล้วถึง2 ปีนะครับอยากจะให้มีการ เรียกว่ามีพิธีการ เล่นน้ำสงกรานต์นะครับทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขและก็บุคลากรทางการแพทย์บอกว่า เรื่องของโอมิครอนกับโควิด -19 เนี่ยอาจจะเป็นโรคประจำถิ่นนะครับก็อาจจะให้มีการ เรียกว่ารดน้ำสงกรานต์มาถึงกับขั้นสาดน้ำกันเนี่ยครับส่วนปะแป้งกันเนี่ยก็น่าจะมีการทำกันได้อย่างไรก็ตามก็จะเป็นการประชุมของสบคและรู้สึกว่าในเดือนวันที่1กรกฎาคมเนี่ยจะยกเลิกพรกฉุกเฉินเนี่ยนะครับก็น่าจะมีการประชุมกันภายในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ ในเรื่องของ วันอังคารขออภัยครับวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับในหน่วยราชการของสำนักพระราชวังได้รับแจ้งมาจาก สำนักพระราชวังได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับว่าขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านในวันที่2เมษายนนะครับผ่านระบบออนไลน์ในหน่วยราชการของพระองค์ท่านระหว่างวันที่1ถึง3เมษายนเนี่ยนะครับก็ขอเรียกว่าร่วมลงนามถวายพระพรกรมสมเด็จพระเทพผ่านออนไลน์นะครับก็ขอให้พระองค์นั้นทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเนี่ยนะครับ มาดูในเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับก็รับสมัครเลือกตั้งผู้ว่าทั้งกทมและสกในวันที่31มีนาคมและวันที่4เมษายนนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.บอกว่า หลังกกต.ได้มีการประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภากทม.หรือสก.และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เริ่มต้นไปเมื่อวันศุกร์ที่ 25 มีนาคมและวันเลือกตั้ง confirm แน่นอนนะครับคุณมีฤทธิ์คุณสุวาพร
ค่ะ
ครับ
วันที่ 22 พฤษภาคมนี้นะครับและวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ 31 มีนาคมและวันจันทร์ก็จะมีการออกพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสภาท้องถิ่นเนี่ยนะครับ สมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสก.ผู้สมัครจะต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปีนะครับนับถึงวันเลือกตั้ง และก็จะต้อง มีทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่น้อยกว่า1 ปีถึงวันสมัครรับเลือกตั้ง <coughs> และก็จะต้องเป็นบุคคล ไม่ใช่มีลักษณะต้องห้ามนะครับโดยไม่ได้มีในเรื่องของผิดกฎบัตรกฎหมายทั้งคดีอาญาคดีแพ่งและค่าธรรมเนียมผู้สมัครเลือกตั้งสก.นะครับจะต้องเสีย 10,000 บาทส่วนผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครจะต้องเป็นสัญชาติไทยโดยกำเนิดอายุไม่ต่ำกว่า 35 ปีและมีทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพมหานครไม่น้อยกว่า 1 ปีสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีนะครับและเสียค่าสมัครเลือกตั้งเนี่ย 50,000 บาทเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผู้รับสมัครเลือกตั้งสก.และผู้ว่ากทม.ใบสมัครเลือกตั้งก็ต้องเรียกว่าหา รูป ถ่ายแบบไม่สวมหมวกนะครับขนาดกว้างประมาณ 8.5 เซนติเมตรยาวประมาณ 13.5 เซนติเมตรจำนวน 10 รูปก็ไปมีใบรับรองแพทย์ตามปกติเนี่ยนะครับเอกสาร เปลี่ยนชื่อตัวหรือชื่อสกุลผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะทราบกันดีเนี่ยนะครับก็ขอเน้นย้ำว่า จะต้องสมัครตั้งแต่วันที่ 31 ถึงวันที่ 4 เมษายนนะครับและ confirm อีกครั้งหนึ่งวันที่ 22 พฤษภาคมนี่นะครับก็คงจะได้รับรายชื่อกันพอสมควรแล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้รับสมัครกันบ้างนะครับ มาดูถึงเรื่องของพี่น้องประชาชนก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนนั้นปลื้มตามซุปเปอร์โพลนะครับสำรวจจากวิจัยซุปเปอร์โพลก็ปลื้มลุงตู่เนี่ยนะครับพอใจในเรื่องของ10มาตรการที่มีออกมาตรการเมื่อการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาในเรื่องของลดค่าครองชีพทำงานให้ลุงตู่ทำงานพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับทำงานต่อไปไม่ทิ้งใครไว้อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะครับพอใจถึงร้อยละ 84.2% นะครับโดยเฉพาะเรื่องพลังงานลดภาระค่าไฟฟ้าพอใจในเรื่องของ 59.7% ยังให้โอกาสรัฐบาลทำงานต่อแสดงถึงความพึงพอใจนะครับอันนี้ไม่ได้ทั้งเชียร์และอวยลุงตู่เนี่ยนะครับแล้วอยากให้ประชาชนเชื่อมั่นในการทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะครับขอเน้นย้ำว่าเชื่อมั่นถึงเรียกว่าร้อยละ 84.2% นะครับเรื่องพลังงานต่างๆอะไรต่างๆก็น่าเป็นที่พอใจมาดูถึงเรื่องต่างประเทศกันบ้างเนี่ยนะครับเราเหลือเวลาประมาณ 4-5 นาทีนะครับที่นครเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศจีนเนี่ยนะครับมีประชากรถึง 26 ล้านคน บอกว่ามาตรการล็อกดาวน์เป็นลำดับขั้นระหว่างวันที่ 28 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ จากนครเซี่ยงไฮ้ศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคนครเซี่ยงไฮ้ก็บอกว่ามาตรการล็อกดาวน์และตรวจคัดกรองเชิงรุกประชาชนเขตตะวันออกและใต้ของแม่น้ำหวงผู้ ระหว่าง 5 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็บอกว่า เวลาท้องถิ่นตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นมาตรการแบบเดียวกันสำหรับประชาชนซึ่งอาศัยไม่น่าเชื่อนะครับประเทศจีนเนี่ยเข้มงวดมากก็ปรากฏว่ามียืนยันผู้ป่วยติดโควิดเนี่ยแบบมีอาการ 50 คนเท่านั้นเองและติดเชื้อแบบไม่มีอาการเพียง 3,450 คนซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุดถ้าไปเปรียบเทียบกับประเทศอเมริกาประเทศในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะครับก็ถือว่ามาตรการของประเทศจีนเนี่ย มีผู้ป่วยสะสมอย่างน้อย 144,000 กว่าคนเพิ่มขึ้นเพียง 1,275 คนแบบมีอาการและเสียชีวิตสะสมอย่างน้อยเนี่ยที่นครเซี่ยงไฮ้ 4,600 กว่าคนเนี่ยนะครับก็ถือว่ายังมีผู้ติดเชื้อแบบไม่มีอาการเพียง 5,000 กว่าคนเท่านั้นเองเนี่ยนะครับ มาดูถึงสถานการณ์ของรัสเซียกับยูเครนกันบ้างเนี่ยนะครับ จะมีการประชุมการเจรจาสันติภาพครั้งใหม่ที่ประเทศตุรกีนะครับในวันที่ 28 มีนาคมก็เมื่อวานนี้นะครับซึ่งนายวลาดิเมียร์เบดินสกี้ผู้ช่วยของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับในฐานะคณะผู้แทนเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนบอกว่าการเจรจาหารือของผู้แทนของรัฐบาลเคียฟครั้งต่อไปเนี่ยจะมีในวันนี้ 29-30 มีนาคมแต่ไม่ได้บอกสถานที่ที่ชัดเจนเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนายเดวิด อาราคาเมียหนึ่งในสมาชิกผู้แทนเจรจาสันติภาพยูเครนบอกการพบปะหารือในครั้งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นที่ตุรกีระหว่างเมื่อวานนี้ถึงจนถึงวันที่ 30 เนี่ยนับตั้งแต่การสู้รบเนี่ยประมาณ1 เดือนกว่ามาแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการพบปะกันหารือกับรัฐบาลมอสโกเนี่ยมาแล้ว3 ครั้งบนเขตแดนของเบลารุสกับยูเครนและเบลารุสกับโปแลนด์เพราะฉะนั้นที่ทำเนียบของประธานาธิบดีที่ตุรกีเนี่ยบอกว่าประธานาธิบดีเรเซฟเทเยฟ โอเดอร์กันเนี่ยนะครับสนทนาทางโทรศัพท์กับผู้นำรัสเซีย บอกว่าทางประเทศ ทางตุรกีเนี่ยยินดีจัดสถานที่เจรจาครั้งต่อไประหว่าง ที่เมือง อิสตันบูลนะครับ เงื่อนไขสำคัญของรัสเซียรวมถึงยูเครนบอกว่าจะต้องเป็นกลางทางทหารนะครับนับเป็นการที่สมาชิกขององค์การสนธิสัญญานาโต้บอกไม่มีความสัมพันธ์ร่วมกันใดๆและยูเครนจะต้องยอมรับสถานะของคาบสมุทรไครเมียและพื้นที่ขัดแย้งทั้งสองแห่งในภูมิภาคดอนบาสที่อยู่ทางตะวันตกก็คือเขตโดนัสและเขตลูฮันเนี่ยนะครับก็ถือว่าการเจรจาครั้งนี้หวังว่าจะเกิดการสันติภาพเกิดขึ้นแต่รัสเซียก็ยังบุกประเทศยูเครนอย่างต่อเนื่องเลยครับคุณ บุญฤทธิ์คุณสุภาพรครับ
ค่ะ
ครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านศาสตราจารย์ดร.ชัยยา ยิ้มวิไลครับที่ได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับศูนย์ประสานงานตลาดเกษตรสนามเป้านะครับช่วยเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกพืชใช้น้ำน้อยนะครับบ้านท่าเสด็จจังหวัดสุพรรณบุรีเนื่องจากประสบปัญหาเมลอนล้นตลาดนะครับก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนได้มาอุดหนุนนะครับสินค้าดีราคาถูกนะครับที่ทดบ. 5ก็เริ่มวันนี้ครับ 29 มีนาคมถึงวันที่ 1 เมษายนตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับก็เชิญชวนนะครับมาซื้อข้าวซื้อของกันได้นะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะและสำหรับกิจกรรมของกองทัพบกนะคะในเรื่องของการบริจาคโลหิตค่ะก็ยังคงดำเนินการนะคะในหลายๆหน่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นมณฑลทหารบกที่ 23 ค่ะก็ได้บริจาคโลหิตให้กับพันเอกเฉลิมโคตรศรีวงศ์นะคะซึ่งเป็นอดีตกำลังพลของมณฑลทหารบกที่ 23 ซึ่งทางญาติเนี่ยได้มีการประสานขอความช่วยเหลือค่ะต้องการโลหิตทดแทนจำนวนมากเพื่อที่จะใช้ในการผ่าตัดด่วนที่โรงพยาบาลขอนแก่นทางหน่วยเองนะคะก็ได้นำกำลังพลเข้าบริจาคโลหิตจำนวน 6 นายได้ปริมาณโลหิตนะคะจำนวน 2,700 ซีซีค่ะก็ขอให้ผู้ป่วยนะคะผ่าตัดปลอดภัยแล้วก็หายในเร็ววันค่ะทางกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์เช่นเดียวกันค่ะจากกำลังพลบริจาคโลหิตที่โรงพยาบาลสระบุรีนะคะได้ปริมาณโลหิตจำนวน 4,050 ซีซีค่ะ
ครับสำหรับในวันนี้นะครับรายการรู้รักสามัคคี ทำความดีเพื่อแผ่นดินครับหมดเวลาลงแล้วครับรักชาติภาคภูมิใจในความเป็นไทยเราต้องกตัญญูและรู้คุณแผ่นดินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน